สวัสดีครับผมเอา ไม่เป็นไรสวัสดีครับผมเมื่อกี้เฟลไปหน่อยนะฮะ ท่านผู้ชมกำลัง รับชมรายการ
โอ้ยพอพอพอ
Master Play Game นะครับผมและก็อยู่กับผมนะครับนายซอสเกมเมอร์นะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญของเรานะครับผมนั่นก็คือนาย เกมเมอร์เพย์เกมนะครับ หรือนายเพย์เกมนะครับเรียกสั้นๆว่านายเพย์เกมก็ได้นะฮะ ไม่รู้เขาคิดได้ไงนะครับขอเชิญเลยครับนายเพย์เกม
เดี๋ยวเร็วเร็วว่าไง
โอเคครับทำเสียงดีๆก็ได้ครับโอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Tail Runner นะครับ OP Runner นั่นเองนะครับเราจะเล่นด่านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเคงั้น
ใช่แล้ว
เราก็ให้คุณเป็นหัวแล้วกันนะ โอเคฮะเราก็เข้ามาแล้วนะ กดเลยนะครับผมเล่นตัวกายนะ กายที่ว่าเน้นแบบว่าพวกอะไรวะพวกอะไรนะก่อน
นะ
พวกเน้นเกรดใช่ไหม
พวกอะไร เออ
สายเกรดนะ
กายอลินเกตครับ
อารินเกตนะครับส่วนนายเพเกียนนี่คุณเอาแบบไหนครับ
เล่นอเบล
อาเบลเน้นสาย
ไม่เน้นสายอะไรทั้งสิ้นเลยเล่นไปมั่ว
เอา อ๋อ คิดได้ไงนะเรามาเล่นหนังกิ้งกากันนะครับ
ๆ เห็นมันผมเอา
อย่ากวนตีนนะครับผม ลงมาก็เฟลเลย ไปแล้ว
เน้นรู้แล้วเน้นสายอะไรเน้นสายลุก
สายโอ้ ก่อน
<laughs>
ดูมากไปเปล่าเนี่ย
สายไม่ใช่ลุกอย่างนั้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
อ๋อนะฮะผมคิดไปไกลเองนะฮะก็ขอโทษด้วย
<laughs>
เอ้ย ยังได้อยู่
เฮ้ย
ยังได้อยู่
เฮ้ย
ยังได้อยู่ใจเย็นใจเย็น
แย่แค่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ไปจริงๆอย่ามาเกตตอน
เย่ เต็มแล้ว
<laughs> อย่ามาเกตตอนนี้นะ เพิ่งเกตนะก่อนเพิ่งเกตใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้พี่เกต
ไม่ได้หรอกมันอยู่ไม่ได้จริงๆก็ไม่เกตนี่
มันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมโอ้ ถ้าเราตายขึ้นมา EXP 0 PR 0 จะทำยังไง
โอ้คุณเออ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 
เย็นอย่าพุ่งปัดโลด้งโลด้าตอนนี้
เงิน เตรียมตัว เฟิร์สเลิศ
ใจเย็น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 เย็นแล้วเย็นแล้วเย็น
ตกใจเลยสิ
ปัดรถจ้า
อ้ายสวย
เจอฟัดรถจ้าเข้าไป
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อะไรอะก่อน โอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว้นี้
อะไรกันอยู่แล้วฝัดโลด้าฝัดโลด้าไปเยอะเลยเนี่ย
Fuck you Fuck you
เล่นตาฮาเลย
บัดโถเอ้ย
นี่คืออลินเน้นสายเกตนะครับผม และกายอลินเน้นสายเกตนะครับ
เล่นตัวเลยเดียวเล่นลาฟดีกว่าเล่นลาฟดีกว่า เอาเลย
ครับแล้วคุณจะเล่นแบบไหนครับทีนี้ฮะ
เอาเลย
เล่นด่านเดิมนี่เหรอ
เล่นแบบ เล่นงั้นเล่นด่านนี้ก็ได้
ด่านไหนก็มาผมเล่นได้ทุกด่านนะอันนี้แค่เราเล่นนะครับ
เล่นด่านนี้ดีกว่านี่
อันนี้เล่นไม่เป็นอย่างแรงเลยฮะ
เอาช่างมันเล่นไม่เป็นก็ไม่เป็นไร
โอ้ยิ่งถ่ายคลิปอยู่มันทำให้แหลกเข้าใจเปล่าเนี่ย
ไม่แหลกหรอก
ด่านนี้ยิ่งเอฟเฟกต์เยอะอยู่ด้วย
มันเอฟเฟกต์ไม่เยอะหรอกแค่มีตัวอะไร
โอเค
ก่อนเตี่ยอะไรสักอย่างมันกิ้งมาใส่
ก่อนขี่ ก่อนขี่ก็ก่อนบักเอฟเลย
ก่อน
ก่อนบักเพลเลอร์เลย ก่อนเบลเลอร์บัลลุ่มเลยก่อนเบลเลอร์บัลลุ่มเลย นะ you fail อย่าเพิ่ง you fail buddy ลงไปเดี๋ยวฝัดโลด้าเลยเนี่ย
โอ้น่าจะมีโปร
อยาก
ลงปุ๊บฟอร์ดดาเลย
ใช่
ลงไปปุ๊บตู้
มีได้
ตู้
ฝัดโลด้า เป็ดพะโลโอดิโดโอมังกร เฮ้ยชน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 ดิ
ชนนี้ให้หมดไอ้ชนนี้
เออ เอ้ย
เรื่อยๆมันจะได้เกรด แต่ถ้าเป็นสีอื่นนี่ห้ามชนไม่งั้นจะตายเอ้ยไม่งั้นจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
นะสำหรับหลายคนที่มันจะไม่ค่อยรู้จัก
จำไม่ได้
ด่านนี้เท่าไหร่เอ้ย
เย้เช่ สีอันนี้ก็ห้ามชนนะ ไม่งั้นมันก็จะอันนั้น
มันจะเวียนหัว
ใช่แล้ว เพราะชนไปแล้วเหรอ
ใจเย็นใจเย็นยังพี่เคยชนอยู่
อ๋อ
ชนของจริงอะนะ
อันสี
ของจริงมีด่านนี้ยังวะ
เขียว ยังเลย อันสีเขียวนี่
โอเค
ชนแล้วมันจะเป็นอะไรนะสีเขียว
เกตเลย อันชนแล้วขี้แตก
ไม่ใช่
ชนแล้วตายห่าเหรอหรือว่าเป็นสีแดงวะ
สีแดงชนแล้วตายห่า
โอเคงั้นอย่าชน นี่ครับนี่คือสายเกตนะมาละสีแดงสีที่เกตที่สุดนะ
เนี่ย
ใจเย็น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 รีบไปรีบไปก่อนที่เกตพี่จะหมด
สายเกต เอาสายเกตเหมือนกันนะนี่เกตเร็วแบบขั้นเซียน
เอ้ย
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
เอ้ยชิวเฉียดชิว เฉียด
เชื่อไหมฮะมาดี yeah
ด่านอื่นเถอะโอ้ด่านนี้เกลียดที่สุดเลยเกลียดก้อนขี้ติดน้ำเนี่ย
ทำไรนี่ทำไรไม่ไหวไม่ไหว
เกลียดตรงก้อนขี้ติดน้ำเนี่ย
นี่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 อ่านไป
จัดมาเลยไม่กลัวอยู่แล้ว
ต่อไปรันด่านอะไร
ด่าน ลุงปลาหมึกกัน ด่านนั้นเซียนนะครับ
ฮะ อะไรนะ
เราจะมาคุ้นเคยกับด่านลุงปลาหมึกนะครับ
อ๋อลุงปลาหมึกนั่นเหรอ
หลายคน เทลจริงก็ ออกมาแล้วเหมือนกันออกได้กี่ปีแล้ววะปีเดียวใช่ไหม
ปี ปีครึ่งอ่ะปีครึ่ง
เพิ่งได้เร็วๆนี้นะฮะพี่ออกได้นานมาแล้วนะคือปีครึ่งนั่นครับ
นานแล้ว มันจะเร็วๆนี้ยังไงมันนานแล้วต้องไม่เล่นลาบเหรอ
นานแล้วนั่น นานแล้วไม่เล่นหรอกเล่นนะสายด่านนี้ไม่ต้องเล่นสายเกตสิ
อ้าวในสายเกียรติจะได้
พี่ชอบสายเกตต้องเล่นสายเกตดิโอ้โถเอ้ย เราเจอฟัดโลด้าเลยเนี่ยเป็ดโพโลโอฮิโปมังกรเลย เดี๋ยวก็มีเคนชาจระเข้ฮอทดอกอีก กี่นาทีแล้ววะ6 นาทีเอง เราเล่นจบเร็วกว่าที่คิดฮะ
อุ้ย
ไปเลยไปเลย
หมด
เออ
ท่าเดิมไหมฮะ
เอาเลยนะ
ท่าเดิมไหม
มันแหลกเฉยๆหรอกนาตัว
ใช่เหรอไม่ใช่แก้ตัวเหรอ
ไม่ได้แก่ตัวแค่แหลกแค่แหลก เฮ้ย ไม่ได้แก่ตัวน้ำขุ่นๆนะ บ้านพี่น้ำใสแล้วบอกไง
เหรอนึกว่าแต่น้ำขุ่นเห็นน้ำขุ่นๆอยู่ทุกวันเลย
ใครไปอาบน้ำขุ่นกันแล้วโอ้บ้านก่อนอาบน้ำขุ่นยังไง
ไม่อาบน้ำใส
พี่อาบน้ำตกอะ
ลามน้ำตกใช่ไหมเอออยากกินฮะ พูดทำไมโอ้
ส้มตำได้ไหมฮะ
ไม่เอา เออเอาตำไทยก็ดีนะ
เอาตำ
เกลียดทำไม
แค่ตำไทยพี่ตำอังกฤษหน่อยกองสู้ไหม
<laughs> ตำญี่ปุ่นก็ได้
โถ่แค่ตำญี่ปุ่น
ตำรัสเซีย
มีด้วยวะ แต่ที่พูดมานี่มันของจริงมั้งก่อนเนี่ย
นี่ ของจริง
เอาเล่นต่อดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่าโอ้นอกเรื่องอยู่ได้โอ้ก่อนเกรดหมดเลยใช่ไหมวะ
ของปลอมไม่ใช่ของจริง
เอ้ยเกือบไปเกือบไปโอ้เดี๋ยวรุดตุ๊ดเลย
มันจะมีมันจะเป็นแบบสองทางเลยไหม
อะไร
มันจะต้องถ้าเราจะเอาแบบเกรดนานนี่จะต้องเกรด5 ครั้งแต่ถ้าจะเอาเกรดแบบ4 ครั้งนี่จะต้องแลกด้วยเกรดไม่ค่อยนานแบบแล้วก็
อ๋อพี่ แสดงว่าพี่เกรดดีเนี่ยเกรดนะก็ไม่ได้แดกหรอกก่อนเอ้ย
กำ
ยังไม่ตาย แค่สุยสุย เฮ้ยเกือบไปเกือบไป ก่อนระวังพี่ชนตายห่านะบอกให้
เออ เฮ้ย ไม่ยอมตายหรอก
เราไม่เสี่ยงอะเรายังจำด่านนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มันตอนไอเกตมันจะหมดวะเนี่ย หมดแล้ว พอดีคนมันเทพเกียรตินาเป็นนะ
เหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรแวบๆอยู่ด้านหลังเมื่อกี้
อืม ดูนี่ทำอะไรให้ดู ปึ๊ด
ครั้งเดียวครั้งเดียวสวยงามมาก
เฮ้ย ตูมอืมนะเออกำ โอ้ยไอตัวอะไรนี่
You fail buddy
มันกดไม่ติดเนาะค้างกดค้างกดแม่งไม่ติด
ก็แค่น้ำจิ้มจิ้มจิ้มแค่นี้พอก่อนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะไว้คลิปหน้าจะมาเล่นต่อนะเล่นให้ดูต่อนะเอาเป็นด่านอะไรก็ต้องขอติดตามชมใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ